สำหรับการพัฒนาตัวแอปพลิเคชันบน Android Studio เนี่ย จะสังเกตว่าตัว Layout เนี่ย มันจะแยกมาอยู่ในโฟลเดอร์ res นะครับ หรือว่า Resource นะครับ ส่วนตัว source code จริง ๆ ที่เราเขียนเนี่ย ที่เป็น Java หรือเป็น Kotlin เนี่ยมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ Java นะครับ ที่เป็นอย่างเงี้ยก็เพราะว่าตัว Android Studio เนี่ยเขามีguideline ให้ก็คือในส่วนที่เป็น logic ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพวกภาษา Kotlin หรืออะไรก็ตามที่มันเป็น logic นะครับ มีการมีการ compute อ่ะ หรือมีการพวก if then อะไรเงี้ย มันจะอยู่ในจะแยกมาในโฟลเดอร์ที่ไม่เกี่ยวกับตัวโค้ดแห้งๆนะครับ หรือที่เราเรียกว่า resource เนี่ย ตัวอย่างเช่นพวกรูปพวกเสียงพวกไฟล์ที่เกี่ยวข้องอื่นน่ะที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการประมวลผล ไม่ใช่ประมวลผลไม่เกี่ยวข้องกับกับพวกประการกระทำทาง logic เนี่ย มันจะแยกออกนะครับ ทีนี้ทำไมตัวหน้าจอ Layout เนี่ยมันถึงไม่ใช่ logic นะครับ ก็ลองดูนะครับ เราเห็นเป็นหน้าจออย่างเงี้ย ตัวซอสของมันนะครับ สามารถจะกดดูได้จากตรงนี้นะครับ นี่เราดูโหมดดีไซน์นะครับ ถ้าเราดูตัวโค้ดของหน้าจอเนี้ย เราจะเห็นว่ามันเป็น XML หมดเลยนะครับ เป็น string เส้นเดียว ก็ถ้าเทียบกับเว็บก็เหมือน HTML แห้งๆ หน้าจอหนึ่งอะนะครับ ไม่มีส่วนของการประมวลผลอะไรทั้งสิ้นเลย ส่วนที่การประมวลผลทั้งหมดจะแยกออกมาอยู่ในส่วนที่เป็น activity นะครับ หรือแยกมาส่วน source code ทีนี้ การการเขียนแบบตาม guideline ที่ที่ถูกต้องนะครับ พวก string พวกอะไรต่างๆ ที่เราเห็นเนี่ย ที่มันเป็นค่าคงที่ทั้งหลาย เราจะต้องแยกออกมาไว้ใน resource ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างตัวอย่างเช่นไอ้ค่าตัวเนี้ย สองจุดห้าสี่ ตัวเนี้ยมันเป็น constant นะครับ จริงๆ เราควรจะต้องแยกออกมานะครับ ไม่ควรจะเขียนปนใน source code นะครับ เดี๋ยวเราจะลองแยกพวกค่าพวกนี้ออกมาไว้ใน resource นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะลองเริ่มทำจากตัวหน้าจอก่อนนะครับ อย่างใน activity เนี่ย เรามีเรามีปุ่มกดนะครับ คือคำว่า cm กับ inch นะครับ เดี๋ยวผมจะแยกไอ้ข้อความตรงเนี้ย cm กับ inch เนี่ยออกมาไว้ใน resource ซึ่งมันก็อยู่ใน resource อยู่แล้วครับ เราจะแยกออกมาให้มันไปอยู่ถูกที่ถูกทางนะครับ ก็อย่าง resource ตรงเนี้ยนะมันเป็นข้อความนะครับ ข้อความเนี่ยมันคือ string นะเดี๋ยวเราก็จะไปสร้าง resource ที่เป็นตัว string ตัวเนี้ย ก็ให้เข้ามาตรงนี้นะครับ ตรง value นะครับ value มันจะมีแยกอยู่นะครับ ที่เราที่เราต้องการเก็บ string ก็จะอยู่ในตัว string XML นะครับ แล้วก็ไปประกาศเพิ่มนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ผมต้องการจะจะแยกนะครับ ข้อความว่า cm และ inch เนี่ยแยกออกมาไว้เก็บข้างนอกนะครับ รวมถึงปุ่มที่เขียนว่า convert ด้วยนะครับ ผมก็จะแยกออกมาในตัว string เส้นนี้ ผมก็นิยามนะครับ XML เพิ่ม เป็น string name นะครับ ตั้งชื่อ เอาชื่ออะไรดีเอ่ย อันแรกผมชื่อว่า cm แล้วกันนะครับ cm ให้เป็นคำว่า cm อ่ะ cm นะครับ แยกไว้ข้างนอก ผมต้องมีอะไรอีก มีคำว่านิ้วเนาะ มีคำว่านิ้วนะครับ inch ก็ให้เป็นคำว่า inch นะครับ เพื่ออะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเขาดูว่าได้ประโยชน์อะไรเนาะ ปุ่ม convert นะครับ ผมก็จะใช้เป็นคำว่า convert นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะนำไอ้ตัว ตัว string ตัวเนี้ยไป map กับปุ่มนะครับ ก็กลับไปที่หน้าจอนะครับจำชื่อไว้ด้วยนะครับ ไอ้ cm เราตั้งชื่อว่า cm นะครับคำว่า inch เราตั้งชื่อว่า inch คำว่า convert เราตั้งชื่อว่า convert อ่า ตัวนี้ก็จะกลับไปที่ layout วิธีการนะครับก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแก้ตัว cm ตัวนี้ก่อนนะครับ จากเดิมที่เราเคยป้อน hard text ลงไปเลยเนี่ย จะเห็นว่ามีคำเตือนนะครับเนี่ยเป็นสีเหลืองเลยบอกว่าเขียนอย่างนี้ไม่ดีนะครับ เราควรจะใช้ string resource นะครับ แล้วก็ใส่ at นะครับ string นะครับ จะเห็นว่ามันขึ้นมารอละนะครับ เลือกตัวไหนนะครับ เราตัวนี้มันเป็น cm ผมก็เลือกตัว cm เรียบร้อยนะไม่มีเตือนเหลืองๆละนะครับนี่คือเขียนแบบถูกต้องนะครับ ลอง inch ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ข้างหน้านี้มันเป็นชื่อชื่อไฟล์นะครับ คุณจะใช้ชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่นี้ชื่อไฟล์เราตั้งชื่อว่า string dot xml นะ มันเลยเป็นขึ้นมาตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นคำว่า inch อุ๊ยเป็นคำว่า inch แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นคำว่า convert อยู่ในเอ่ย text นะครับ string convert เรียบร้อยนะครับ จริงๆรันได้เลยนะครับ แต่ว่า ถ้าเรารันนี่มันจะเจอบั๊กอีกที่หนึ่งก็คือ ตอนมันปริ้นคำตอบข้างล่างเนี่ยนะครับ เรายัง hard code คำว่า inch ไว้ในนี้อยู่นะครับ อยู่ใน source code นะครับ ในนี้ก็เหมือนกันนะครับ เลยต้องเรียกตัว resource นะครับทำยังไงนะครับทำอย่างนี้ครับ เราจะปริ้นต่อก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาปริ้นต่อข้างนอกแล้วกันนะครับ หรือจะคุณจะใส่ bracket ไว้ข้างในก็ได้นะ ตัวนี้คือเป็นคำว่าเซนติเมตรที่อันเก่าคือคำว่าอะไรเอ่ย อ๋อ นี่คือคำว่านิ้วนะครับ ก็บวกนะครับ บวก resource บวก string นะครับ a resource พิมพ์ใหญ่ Resource พิมพ์เล็กนะครับ Resource dot get string นะครับ ว่าเราเป็น string นะครับ get string แล้วก็ตัว ไอ ดี นะครับ อันนี้คือคำว่า new อันนี้คือ name นะครับ ต้องเป็น ไอ ดี ไอ ดี ต้องดึงมาครับ r dot r dot string ไม่มา r dot string dot inch อ่าอยู่นี่นะครับ ไอตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ resource เดี๋ยวผมเขียนข้างในแล้วกันนะครับ ที่ผมจะเขียนให้ดูแบบเขียนใน bracket นะครับ อ่า resource dot get string get string r dot string dot cm นี่ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองรันดูนะครับว่าจะ work ไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา install แป๊บหนึ่งนะครับ ร้อนแล้วเห็นไหมครับ จะสังเกตว่าโปรแกรมเราก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะเลย แต่ว่าตอนนี้เราได้แยกตัวที่เป็น constant เนี่ยออกมาไว้ในในตัว resource folder เรียบร้อยละนะครับ จะไม่มีข้อความนี้อยู่ใน source code ละนะครับ ข้อดีนะครับก็คือข้อหนึ่งก็คือเวลาเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงข้อความบางอันนะครับ อย่างเช่นเราสะกดผิดเงี้ย มันรู้ทีหลังว่ามันสะกดผิดเงี้ย เวลาเราเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนที่เดียวเงี้ยนะครับ เราจะเปลี่ยนที่เดียว ก็มาเปลี่ยนแค่ตรงนี้ที่เดียวนะครับ แล้วก็มันก็จะกระจายไปทั่ว source code ของเรานะครับ ประโยชน์ของมัน ส่วนโปรแกรมก็รันได้เหมือนที่เหมือนทุกทีนะครับ ปกตินะครับ สามารถรันได้เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าตัว string เราแยกออกไปละนะครับ ทีนี้เราดูข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของการแยกตัว resource ออกมานะครับ ที่เป็น string เนี่ย ก็คือในกรณีที่เราต้องการจะแปลโปรแกรมเนี่ยลองนึกภาพว่าคุณเขียนโปรแกรมลงมาจนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ user บอกว่าขอแบบสองภาษาอย่างเงี้ย ขอเป็นภาษาอังกฤษด้วยอีกเวอร์ชันหนึ่งเงี้ย ถ้าถ้าคุณไม่แยกออกมานะครับ คุณก็ต้องเข้าไปนั่งแก้ทุกที่เลยนะครับ ทีนี้ถ้าในกรณีคุณต้องการแปลอย่างเงี้ย เราจะไปใช้ความสามารถพิเศษของตัว Resource ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะทำการแปลโปรแกรมนี้นะให้เป็นภาษาไทยนะครับนะโปรแกรมนี้นะตัวนี้เราเขียนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเห็นไหมครับ ทีนี้วิธีการแปลภาษาไทยนะครับ ก็ให้ไปที่ตัว Resource นะครับ เออยู่ไหนเอ่ย อ๋อ ผมอยู่ในมุมมองนี้อยู่นะครับ ไปที่ Resource แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ New นะครับ ไปที่ Resource คลิกขวา แล้วก็ New แล้วก็เลือกเป็น Android Resource Directory นะครับก่อนหน้านี้เราไปเปลี่ยนตรงนี้เป็น Layout นะครับ แต่ว่าคราวนี้เราไม่ต้องแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะสร้าง Resource ที่เกี่ยวข้องกับ Value นะครับ แล้วก็เลือกว่าจะเอา Resource แบบไหนนะ แล้วก็เลือกเป็น Locale นะครับ Locale ก็คือประเทศนั่นเอง ไปที่ Locale นะครับ แล้วก็กดบวก แล้วก็จะเลือกภาษาที่เราต้องการแปลโปรแกรมนะครับ อย่างในกรณีผมต้องการแปลภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยคือ th th ไหนเอ่ย อ่า ไทยอยู่นี่นะครับ เราก็เลือกตัว region นะครับสำหรับในบางประเทศเนี่ย ในประเทศเขามีหลายภาษานะครับ มันก็อยู่ตรงเนี้ย แต่ในประเทศไทยเรามีแค่ภาษาไทยอย่างเดียวนะครับ เราก็เลือกไป any region ได้เลยนะครับ แล้วกดโอเค มันจะได้โฟลเดอร์เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือโฟลเดอร์ value แล้วก็ลบ th นะครับ เราต้องการจะแปลตัว string นะครับ เราก็ไปที่ value ปกตินะแล้ว copy ไฟล์ string เนี่ย เอามาแปะนะครับ ข้างใน value th เนี่ย กด refactor นะครับ มันก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ออกมานะครับ ทีนี้ตัวนี้มันเป็นของภาษาไทยแล้วนะ แล้วก็ทำการแปลได้เลยนะอันนี้คือชื่อแอป อันนี้มันใส่ให้อัตโนมัตินะครับ ผมก็จะแปลเป็นภาษาไทยเลยนะครับ แปลงหน่วย นี่เซนติเมตรก็ซมอินก็นิ้ว นี่ convert ก็เป็นคำว่าทำการแปลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะกดรันนะครับ จะเห็นว่าพอรันแล้วครับ โปรแกรมเราหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ยังไม่เป็นภาษาไทยนะครับ ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ เพราะว่าตอนนี้ตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยมันเซตเป็น ภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะเปลี่ยนให้โดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าหากว่า user นะครับ ไปซื้อโทรศัพท์มาเนี่ยแล้วก็ไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษนะครับเซตเป็นภาษาไทยไว้ ตัวนี้มันจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเซตให้ดูนะครับ ผมต้องออกโปรแกรมก่อน จากนั้นนะครับผมก็เข้าไปเปลี่ยนตัว ภาษาของตัวระบบปฏิบัติการนะครับ อย่างตัวเนี้ย ภาษาเนี่ยผมเซตผมเซตเป็นภาษาอังกฤษไว้ นะครับ ถ้าหากว่า user เขาเปลี่ยนเป็นภาษาไทย นะครับ เป็นภาษาไทยปุ๊บ นะครับ โอ เอส เป็นภาษาไทยละ ลองกลับมารันแอปเรานะครับ ที่เรา install ไว้เมื่อกี้ นะครับแอปพลิเคชันเรา อยู่ไหนเอ่ย Unit Convert นะครับน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ หายไปไหนอ๋อ นี่ไง เป็นภาษาไทยแล้วเห็นไหมครับ กลายเป็นโปรแกรมชื่อแปลงหน่วยแล้วนะครับ พอ เรากดเข้าไปดูนะครับ จะเห็นว่า ตัวหน้าจอกลายเป็นภาษาไทยหมดเลย เห็นไหมครับ โดยที่เราไม่ต้องแก้โค้ดอะไรเลยนะครับ นะครับ ง่ายมากเลย นะครับ แม้แต่ตัวโค้ดไอ้ตัวที่อยู่ในตัว source code นะครับ อย่างผมแปลงหน่วยปุ๊บเนี่ย จะเห็นว่าแม้แต่ตรงปริ้นข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยให้หมดเลยนะครับ ซึ่งจะสะดวกมาก แต่ว่าในการแปลเนี่ยผมแนะนำให้เขียนโปรแกรมให้เสร็จก่อน <laughs> สักภาษาหนึ่งแล้วก็ค่อยแปลทีเดียวนะครับ เพราะเพราะเวลาเราแก้ตัว string เพิ่มขึ้นมาในแต่ละอันเนี่ยมันจะไม่ไปใส่ให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าหากว่ามันค้นหา string ในเนี้ยแล้วตัวไหนไม่เจอนะครับ มันจะกลับไปเอาภาษาอังกฤษมา เพราะนั้นเดี๋ยวโปรแกรมมันจะมีไทยอังกฤษปนกันนะครับ ผมแนะนำว่าเขียนให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยทำการแปลทีเดียวนะครับ